สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอในส่วนของ ตัวยกก้านที่ปัดน้ำฝนของรถ MG4 นะครับง่ายๆนะครับวิธีการง่ายๆนะครับ โดยปกติทั่วไปนะครับถ้าเรายกทำความสะอาดมันจะติดตรงฝากระโปรงหน้านะครับวิธีการง่ายๆให้ลูกค้า มาที่ตัวรถนะครับแล้วก็ ปลดล็อกรถนะครับ เปิดประตูเข้าไปนะครับพร้อมกับถือกุญแจรีโมทเข้ามาด้วยนะครับ ทีนี้ ให้เรากดตรงรูปดาวนะครับมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ จะมี ตรงปิดดับเครื่องยนต์นะครับให้กดไปหนึ่งครั้ง แล้วกดตรงที่ก้านปัดน้ำฝนลงหนึ่งที ก็จะตั้งขึ้นทีนี้เราก็ยกทำความสะอาดได้ ประมาณนี้ครับ เรียบร้อย หลังจากเราทำความสะอาดเสร็จนะครับก็ ยกลงปกติแล้วก็เปิดรถขึ้นมากดก้านที่ปัดน้ำฝนหนึ่งครั้ง ก็จะลงเข้าสู่โหมดปกติ
กดใหม่ให้ลูกค้าดู กดยังไงนะครับ โอเคแค่ดันลงนะครับ
อันนี้เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่ใช้งานของตัวรถยนต์ไฟฟ้า 100% ของ MG4 วันนี้ขอบคุณครับ